ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ แล้วก็ผมขออนุญาต สรุปและ สรุปข้อเสนอแนะ ในทั้งห้าโครงการที่ได้ นำเสนอไปแล้วนะครับ โดยผลการพิจารณา เราพบปัญหาและช่องว่างที่จะส่งผลและเปิดโอกาสให้เกิดปัญหาและเกิดการทุจริตได้เนี่ย นะครับเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่ง นโยบายของภาครัฐที่เน้นการจูงใจนักลงทุน โดยลดเงื่อนไขและมาตรการทางกฎหมาย จนอาจเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นักลงทุนหรือกลุ่มผลประโยชน์ ข้อสอง ขบวนการขั้นตอนที่เร่งด่วน จนอาจขาดความโปร่งใส จนเป็นการเอื้อต่อการทุจริต ข้อสาม สัญญาที่เอื้อประโยชน์ต่อเอกชนและทำให้รัฐเสียเปรียบ ข้อสี่ การบอกเลิกสัญญาที่ผิดเงื่อนไขไม่เป็นไปตามสัญญา ข้อห้า ปัญหาเรื่องของการแทรกแซงจากฝ่ายนโยบายฝ่ายการเมือง สรุปข้อเสนอแนะ จากสภาพปัญหาและสาเหตุและข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามที่ได้ศึกษามาแล้วนั้น จึงทำให้สามารถสรุปข้อเสนอแนะได้ดังนี้ ภาครัฐควรกำหนดหน่วยงานเฉพาะในการกำกับและติดตาม ผลการดำเนินโครงการที่มีขนาดใหญ่ หรือโครงการที่ดำเนินการตามหลักการร่วมทุนร่วมลงทุน โดยพัฒนาศักยภาพของหน่วยงานดังกล่าว ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยเฉพาะสัญญาสัมปทาน และ เสนอแนะให้มีแนวทางปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ ประการแรก ในการบริหารโครงการจะต้องยึดถือปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญาโดยเคร่งครัด ข้อสอง กรณีเกิดข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้ง ให้ดำเนินการตามเงื่อนไขหรือที่กำหนดในสัญญา โดยเคร่งครัด ข้อสามหากไม่สามารถระงับข้อพิพาทได้โดยการไกล่เกลี่ย และจำเป็นจะต้องนำข้อพิพาทเข้าสู่การวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการ ให้หน่วยงานภาครัฐหารือกับสำนักงานอัยการสูงสุด ข้อสี่ ในการต่อสู้คดีในชั้นศาลปกครองให้ปรึกษาสำนักงานอัยการสูงสุด และตั้งพนักงานอัยการเป็นผู้ดำเนินคดีในศาลปกครอง ข้อห้า หากต้องมีการยกเลิกสัญญาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้หารือสำนักงานอัยการสูงสุด และดำเนินการตามคำแนะนำของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยเคร่งครัด และให้หลีกเลี่ยงการยกเลิกสัญญาโดยใช้กฎหมายอื่น หลีกเลี่ยงการทำสัญญาที่ใช้อนุญาโตตุลาการ ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้หารือสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองเห็นสมควร ให้จัดทำระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสำเร็จ หรือระเบียบกระทรวงการคลัง มุ่งเน้นการลงทุนขนาดใหญ่มูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปภายใต้หลักการ คือต้องบริหารโครงการด้วยความโปร่งใส ภายใต้หลักธรรมาภิบาลโดยเคร่งครัด ปัญหาของอนุญาโตตุลาการที่ผ่านมาทำให้ รัฐเกิดความเสียหายจำนวนมาก คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการ ทุจริต ประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาล ได้มองเห็นความสำคัญ ของอนุญาโตตุลาการจึงได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบ เรื่องการกระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบ ทำการศึกษาเรื่อง การปรับปรุงพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต่อไป ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งจะได้รายงานให้ วุฒิสภาทราบต่อไป ครับ กับผมขอจบ รายงานทั้งห้าเรื่องเพียงเท่านี้ ทั้งนี้รายละเอียดจะปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการพร้อมข้อเสนอแนะที่ได้นำเรียน เสนอต่อสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านแล้ว หากวุฒิสภาเห็น ด้วยกับผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการขอได้โปรด แจ้งไปยังคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ